จุงกะครับผม มาหาปลาไหลครับ มาเจอคลองนี้โอ้โหคลองโคตรใหญ่เลยปลาเยอะเยอะครับผม ผมมาเจอ มิ้นรังหนึ่งหัวน้ำเบลเลอร์เลยครับ เลยนั่งดู นั่งพักไปด้วยครับแล้วก็ดูเขาไปด้วย โอ้ของผมไม่ไหวครับ
จะเสร็จ
งานหยาบ
กลางกอเลย
กลางโกเลยโอ้งานหยาบครับ ของบ้านพันผมนี่คือ บ้านแฟนก็คือขายได้ทั้งรังเหมือนบ้านบ้านพี่ผลนะ เหมือนบ้านพี่ผลคือขายได้ทั้งรังเลยแต่ถ้าบ้านผมอ่ะ ก็ค่อนข้างจะยากอยู่มันจะมีตลาดเฉพาะวัน วันจันทร์พุธวันเสาร์อย่างเงี้ย อืมเขาจะมีคนอันอยู่แล้ว ซึ่งของผมนี่เอาไปขายแบบนั้นก็ขายยากครับผม ก็เลยหาแบบคันน้ำมันขายดีกว่าก็เลยไม่เคยเอาไปยกรังเคยเอาไปขายแล้วพี่น้อง ขายไม่ได้ รังใหญ่ๆผมเอาไปขายแค่ร้อยห้าสิบเองนะไม่ขายไม่ออกเลย เดี๋ยวได้ออกมาเดี๋ยวเอาให้ดูครับ โอ้น้ำใหญ่อยู่เอาติดอะไรวะเนี่ย ไปเลย โอ้น้ำใหญ่ครับ แล้วเอาแล้วรังอ่ะ เอารังติดบ่ ไม้มันกดเออเนี่ยรอยไม้กด ได้อยู่หนักตึงเลย
เออทำไม
เออเป็นอย่างนี้แหละ อันนั้นก็ไม่กินบ่
พี่ไม่ไม่ใส่ไปถึงเช้าเลย
โอ้โหไกลอะดิ
กิโลพี่
โอ้โหโคตรไกลอะ ไกลเรียบเลย อยู่ใกล้นะใส่ถึงเช้าแน่นอน ไม้สวยขนาดนี้ ใส่ถึงเช้ายังไงก็ได้ตัว นี่ก็ไม่กิน นี่ก็ไม่กิน อันนี้ก็ไม่กิน เอาได้เฉย โอ้รูยังใหญ่ รูยังใหญ่ โอ้
รู้ยังไงเธอแค่นี้นะ
เออ ครับเดี๋ยวไปเอาถุงมา ถุงปุ๋ยขาดนึง ใส่ปุ๋ยถุงน้ำผึ้งแทน นะแป๊บนึงนะ
หลังนี้หลังนี้
ไหนหลังไหน
หลังนี้
ยะเชือกตึงเปี้ยเลย เออเอาจัดการเลย ดึงปวด
โอ้โหอยากออกด้วย
มาไหมมันมาไหม
มาดิพี่ไม่ออก
มีแรงสู้ไหม
<laughs> สู้คืน
ฮะ
สู้คืนดิพี่เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลดเชือกก่อนปลดเชือกแล้วดึงดึงแต่เชือกอย่างเดียว เราจะได้อันนี้ ระวังมันดึงปลดนะจับเชือกไว้นะ
โอเค
เออ ได้ไหม เฮ้ยมาแล้ว โอ้โห้
โอ ย
สวยสวยสวยของแท้ของแท้โอ้โห
ของแท้ครับของแท้
โอ้ย
โอ้รุ่นนี้ใหญ่จริงครับ
เกินคุณอาโอ้ใส่ตั้งหลายรูครับผม มีแต่รูในน้ำรูใหญ่ทั้งนั้นเลยเอาหอยไปกินแบบอื้อหือดูหมาย โคตรหมายอ่ะดูดิหมายสวยตรงนี้ บอกว่าปลาชะโดเยอะใช่ไหม
ปลาชะโดเยอะ
ปลาชะโดเยอะอะไรเยอะโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากเลย อือหือ ปลาไหลก็เยอะครับแต่ไม่กิน ถ้าใส่กลางคืนได้อยู่แต่นี้มันไกลครับ ไกลมากเลยโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สั้นๆ สั้นกุดเลย โอเคครับผมไปครับ อ่ะโอเคพี่น้องถึงบ้านอย่างปลอดภัยอ้าวฝนตกเฉย ฝนตกเฉย แต่ผมตอนนี้เปียก นี่เปียกหมดแล้วครับเปียกทั้งตัว ขี่รถฝ่าฝนมาครับผม โอ้โหนึกว่าจะไปถึงบ้านซะแล้วนึกว่าจะได้จอดรอตกโคตรแรงนะครับแต่มาถึงบ้านฝนไม่มีนี่เพิ่งตกตะกี้นี่ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอลาอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห คนนี้นะ มาได้เยอะจัง โอเคโอเคไปเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ